ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนหลอดไฟ LED นะครับรถ Toyota yaris ativ ปี 2018 นะครับอันนี้ผมสั่ง หลอด LED เป็นแบบ หลอดนูนนะครับรุ่นใหม่นะครับมีจำนวนหลอดทั้งหมด6 หลอดนะครับ ไม่ใช่สิ8 10 หลอดนะครับ10 หลอดนับผิดนะครับ10 หลอด ด้านนี้4ด้านนี้4เป็น8แล้วก็ด้านบนอีก2นะครับเป็น10หลอดนะครับนี่นะครับเป็น10หลอดนะครับ เดี๋ยวมาดู หลอดเดิมนะครับที่ผมติดตั้งไปก่อนหน้าเป็น LED เหมือนกันนะครับอันนี้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับเห็น ในออนไลน์ดู แสงมันน่าจะสว่างมากนะครับ ของผมไม่มี Daylight นะครับรถเป็นรถรุ่นเก่าก็ไม่มีไฟ Daylight นะครับก็เลยคิดว่าจะติดไฟ Daylight ก็ลงทุนแพงนะครับอันนี้ ลงทุนไม่ถึง100นะครับ2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไฟตัวเดิมนะครับ นี่ครับ ไฟตัวเดิมผม เนี่ยครับเป็นหลอดไฟ LED ตัวเดิมนะครับเนี่ย อันนี้ก็ถือว่า สว่างแล้วนะครับ อันนี้เทียบ กับตัวเดิมนะครับอันนี้คือตัวเดิมที่ผมใช้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นขาแบบ T10 นะครับ ขาแบบ T10 นะครับอันนี้คือรุ่นเก่านะครับ เทียบกับแสงที่ให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวไปเทียบกันนะครับอันนี้ผมใส่ไปละ นะครับอันนี้คือ หลอดรุ่นใหม่นะครับเป็นแบบ10 หลอดนะครับนี่10 หลอดเดี๋ยวไปดูว่าคุณภาพ เก่าเทียบใหม่เป็นยังไงนะครับ นี่ผมใส่ไปละเนี่ย อันนี้คือหลอดใหม่นะครับ อันนี้หลอดเก่าเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูเทียบกัน เนี่ย เป็นไงครับ นี่หลอดใหม่อันนี้หลอดเก่านะครับ เนี่ยสว่างจ้าเลยนะครับเนี่ยใช้เทนหลอด Daylight ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดนี้ด้วยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเปิด ไฟหรี่ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือที่ติดตั้งไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือ อันนี้เอา ติดตั้งอยู่ข้างนอกนะครับเห็นไหมครับสว่างจ้าเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเสียบเข้าไปที่ขั้วเลยนะครับ นี่คือใส่ทั้งสองหลอดพร้อมกันแล้ว นี่ครับ เป็นไงครับ นี่คือใส่หลอดแบบตอนกลางวันแล้วนะครับ ทั้งสองหลอดเลย ใช้แทนไฟ Daylight ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูช่วงกลางคืนอีกทีว่ามันจะจ้าขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่หลอดทั้งสองหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูความสว่างนะครับ ถือว่าสว่างกว่าเดิมขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะครับ จากเดิมเป็นหลอด LED อยู่แล้ว ตอนนี้ก็เป็น LED รุ่นใหม่นะครับ เป็นแบบ 10 หลอดนะครับ ก็คือใช้แทนไฟ Daylight ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะสั่งซื้อตัวหลอดนี้ เดี๋ยวผมมีลิงก์สั่งซื้อให้นะครับ โอเค เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ อันนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับ 6 โมงครึ่งแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ผมมาเติมแก๊สพอดีนะครับ ยังไม่มืดดีนะครับ <laughs> อันนี้ก็สว่างตาแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มันมืดอีกนิดนึง เดี๋ยวผมมาถ่ายให้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ตอน 6 โมงครึ่งนะครับ เนี่ยแทนไฟ Daylight ได้เลยนะครับ อันนี้มืดแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับ ก็คือผมเปิดไฟหน้ารถด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหลอด LED นะครับ ที่เป็นไฟหรี่นะครับ ที่เราเปลี่ยนเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟหน้า เหลือแค่ไฟหรี่ดูนะครับ ดูว่ามันสว่างขนาดไหน นี่เลยครับ <laughs> โอ้โห สว่างตาแตกเลยนะครับ ถือว่าสว่างกว่าตัวเดิม โอ้ หลายเท่าเลยนะครับ เนี่ย โอ้ เทียบกับไฟหน้าได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับสว่างเหมือนเท่ากับไฟหน้านะครับ ก็คือเปิดเพื่อความปลอดภัยแทนหลอดไฟ Daylight ของรถยนต์เราได้เลยนะครับ อันนี้มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว โอเค อันนี้มาทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ ส่วนท้ายของคลิปนะครับว่าเวลามืดๆแล้วเนี่ย แสงมันจ้าขนาดไหนนะครับ นี่ครับ โอ้ เยี่ยมเลยครับ โอเคครับ